สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำวิธีการขออนุมัติเดินทางไปปฏิบัติงาน กรณีไม่เบิกค่าใช้จ่าย ในระบบจัดการกระบวนงานเอกสารดิจิทัลอัตโนมัตินะคะ ทั้งนี้ผู้ที่จะเดินทางไปปฏิบัติงาน ควรที่จะดำเนินการผ่านระบบอย่างน้อย สาม วันนะคะ อันดับแรกมาที่เว็บไซต์ ไอ เค เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ เมื่อเข้าสู่เว็บไซต์ ไอ เค เค ยู และล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วจะแสดงหน้าจอดังนี้ ให้ผู้ใช้นะคะมาที่บล็อก Digital Process Automation คลิกที่ปุ่ม Business Travel ค่ะไปที่เมนูระบบเดินทางไปปฏิบัติงาน โดยคลิกที่สร้างเอกสารขอเดินทางระบบจะแสดงผู้จัดทำเอกสาร ส่วนงานคณะ เลขที่ขออนุมัติ ค่าใช้จ่ายในที่นี้ เนื่องจากเราไม่มีการเบิกค่าใช้จ่าย ให้เราติ๊กที่ปุ่มไม่เบิกค่าใช้จ่ายค่ะ ผู้ขอเดินทางไปปฏิบัติงาน ให้ระบุเป็นชื่อตัวเราเองนะคะ คลิกปุ่ม Enter หรือว่าคลิกที่แว่นขยายเพื่อให้ระบบค้นหา ระบบจะแสดงตำแหน่งของผู้ขอเดินทางให้อัตโนมัตินะคะ ในส่วนของผู้ผู้บังคับบัญชาชั้นต้น หากเราเคยดำเนินการผ่านระบบแล้วนะคะ ระบบจะแสดงให้โดยอัตโนมัติ แต่ว่าถ้าหากอาจารย์เข้าเป็นครั้งแรก จะยังไม่แสดงให้อาจารย์พิมพ์ชื่อหัวหน้าสาขาวิชา กรณีที่อาจารย์อยู่สังกัดสาขาวิชา แต่กรณีที่สังกัดอยู่ส่วนกลางกองบริหารงานคณะนะคะ ให้พิมพ์ชื่อรองคณบดีที่อาจารย์สังกัด เมื่อเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกประเภทการเดินทาง จังหวัดค่ะ อันนี้ให้ระบุเพียงจังหวัดเดียว พิมพ์ชื่อจังหวัดเพียงบางส่วน ระบบก็จะค้นหาให้อัตโนมัติให้เราเลือกที่ดรอปดาวน์ค่ะ ลักษณะงานที่ปฏิบัติในที่นี้ไปฝึกอบรม ที่หน่วยงานอื่นสถาบันให้เราระบุให้เรียบร้อยค่ะ เดินทางไปปฏิบัติงานเกี่ยวกับการลาที่เกี่ยวเนื่องนะคะ หาก หากไม่มีการลาอาจารย์ก็ติ๊กไม่มีการลา แต่ว่าถ้าหากมีการลา อาจารย์ก็เลือกประเภทการ มีการลาก่อนปฏิบัติงาน หรือมีการลาหลังปฏิบัติงาน หากติ๊กแล้วนะคะ อาจารย์สามารถดำเนินการลาผ่านระบบ Science Office ได้เหมือนเดิม เนื่องจากสองระบบนี้ยังไม่มีการเชื่อมโยงกันนะคะ เรียบร้อยแล้วอาจารย์คลิกที่วันที่ออกเดินทางให้คลิกที่ปุ่มปฏิทินเล็กๆนี้นะคะ ในที่นี้เลือกวันที่ ยี่สิบสาม วันที่เริ่มปฏิบัติงาน ยี่สิบสี่ วันที่สิ้นสุด ก็ ยี่สิบสี่ ในส่วนของเอกสารที่เกี่ยวข้อง เช่น หนังสือเชิญ หนังสือตอบรับ หรือเอกสารที่ระบุ ให้อาจารย์ไปปฏิบัติงาน นั้นๆนะคะ อาจารย์สามารถแนบในส่วนนี้ได้เลย อาจารย์สามารถคลิกที่ ส่วนว่างๆนี้นะคะ เลือกที่ไฟล์เอกสาร ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา เสร็จแล้วคลิกปุ่ม Open ค่ะ ไฟล์ที่หนึ่งก็จะเข้าไปยังระบบเรียบร้อย ถ้ามีมากกว่าหนึ่งอาจารย์สามารถคลิกได้ เพิ่มเอกสารได้นะคะ คลิก Open ค่ะ แนบจนเอกสารครบเรียบร้อย เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่มบันทึกข้อมูลด้านล่างนี้ค่ะ คลิกปุ่มบันทึกข้อมูล เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่มหน้าถัดไปหน้าสอง เมื่อคลิกบันทึกข้อมูลระบบจะแจ้งว่าบันทึกข้อมูลเรียบร้อยให้คลิกโอเค เสร็จแล้วคลิกปุ่มหน้าถัดไปหน้าสองค่ะ กรณีเดินทางไปคนเดียวและไม่เบิกค่าใช้จ่ายอาจารย์สามารถ คลิกที่ปุ่มยืนยันและเพิ่มข้อมูลการเดินทางได้เลย ตรงนี้นะคะ แต่กรณีที่เดินทางเป็นหมู่คณะอาจารย์สามารถคลิกตรงเดินทางเป็นหมู่คณะ เสร็จแล้วชื่อแรกที่จะแสดงก็คือชื่อผู้ที่บันทึกข้อมูล ก็ คลิกปุ่มยืนยันและเพิ่มข้อมูลการเดินทางค่ะ แล้วก็เพิ่มรายชื่อผู้ที่เข้าร่วมการเดินทางคนที่สอง ยกตัวอย่างเช่น จะกดปุ่ม Enter หรือว่าแว่นขยายก็ได้นะคะ เพื่อให้ระบบค้นหา ข้อมูลหรือว่าใส่เป็นอีเมลก็ได้ เสร็จแล้วก็คลิกปุ่มยืนยันค่ะ คนที่สองก็เรียบร้อย ถ้ามีสามคนก็เพิ่มคนที่สาม เพิ่มไปเรื่อยๆจนครบนะคะ นี้จะลองกดปุ่ม Enter ดู ระบบก็ทำการค้นหาให้เหมือนกันนะคะ พอแสดงเสร็จแล้วก็คลิกปุ่มยืนยันและเพิ่มข้อมูลเดินทางค่ะ เมื่อบันทึกผู้ร่วมเดินทางเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจารย์เลื่อนลงมาด้านล่าง ถ้ามีเอกสารที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมอาจารย์สามารถแนบได้ได้ตรงนี้เลย แต่ว่าถ้าไม่มีเอกสารก็ไม่แนบค่ะ เพราะเราแนบเบื้องต้นแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือคลิกบันทึกข้อมูลในในปุ่มด้านล่างนี้นะคะ คลิกบันทึกข้อมูลค่ะ ระบบจะแจ้งว่าบันทึกข้อมูลเรียบร้อย คลิกโอเค ขั้นตอนสุดท้ายก็คือส่งเอกสารคำร้องซึ่งสำคัญมาก ถ้าอาจารย์ไม่คลิกส่งเอกสารคำร้อง เจ้าหน้าที่หรือว่าผู้บริหารจะไม่สามารถตรวจสอบหรือว่าเห็นคำร้องของอาจารย์ได้ อาจารย์ต้องคลิกปุ่มส่งเอกสารคำร้องค่ะ ระบบจะแจ้งว่าคุณต้องการยืนยันส่งเอกสารคำร้องอนุมัติเดินทางหรือไม่ ให้คลิกปุ่มโอเค การบันทึกข้อมูลที่เอกสารเรียบร้อย ให้คลิกปุ่มโอเคอีกครั้ง เพียงเท่านี้การขออนุมัติเดินทางไปปฏิบัติงานกรณีไม่เบิกค่าใช้จ่ายก็จะเรียบร้อยแล้วนะคะ นอกจากนี้อาจารย์สามารถตรวจสอบรายการของเอกสารได้โดยการคลิกที่เมนูรายการจัดทำเอกสารค่ะ ที่คอลัมน์สถานะของเอกสารจะแสดงให้อาจารย์ทราบว่าเอกสารที่อาจารย์ยื่นอยู่ในสถานะไหน เช่น เมื่อสักครู่ยื่นเอกสารไปอยู่ในสถานะรอผู้บังคับบัญชาชั้นต้นผ่านเรื่องอนุมัติเดินทาง กรณีที่รายการได้รับการตรวจสอบเอกสารจากเจ้าหน้าที่และได้รับการอนุมัติแล้วสถานะจะขึ้นว่า complete นะคะ อาจารย์สามารถคลิกที่รายการ ที่ยื่นแล้วก็แสดงสถานะ complete สามารถตรวจสอบรายละเอียดและพิมพ์เอกสารได้นะคะ โดยการคลิกที่ปุ่มพิมพ์เอกสารในเมนูนี้ ปุ่มพิมพ์เอกสาร ซึ่งสามารถดาวน์โหลดเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เพื่อใช้ในการดำเนินการในส่วนอื่นๆได้นะคะ คลิกที่ดาวน์โหลดไฟล์ ตรงนี้ค่ะ รอสักครู่ ระบบจะแสดงหนังสือขออนุมัติเดินทางไปปฏิบัติงานเรียบร้อยแล้วค่ะ เพียงเท่านี้วิธีการขออนุมัติเดินทางไปปฏิบัติงาน กรณีไม่เบิกค่าใช้จ่ายก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ